ครับจับเลย
จะใบใบดำหรือใบแดงยังไม่รู้นะ มันต้องมันต้องเสี่ยง
อ๋อน้องฟุกจับแล้วครับน้องฟุกคนแรก
เอา จะแดงหรือจะดำ
ได้เบอร์อะไรได้เบอร์อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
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 โอ้โหเบอร์สี่
เบอร์สี่เบอร์สี่อ้าวเบอร์สี่ไปได้อะไร
ลึก สี่หายไปแล้ว
เอาน้ำยาล้างจานไปหนึ่งถุงแล้วกันมั้งเนี่ย นี่เบอร์สี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาแล้ว
น้องป้าไปแล้วหนึ่งคน อ่ะ คนที่สองอ่ะคนที่สองจับ ได้ลูกชิ้นสองไม้ เฮ้
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองก็มีลุ้น
สิบสอง
โอ้โห
โอ้ยอันนี้ได้กล่องเล็กหน่อยอันนี้กล่องเล็กนิดเดียว
กล่องเล็กนะกล่องเล็กน่ารักนะเนี่ย
เล็กกล่องเล็ก กล่องเล็กนิดเดียวอันนี้กล่องเล็กนิดเดียวเอาคนต่อไป
แม่ระเบียบ
ถึงแม่ระเบียบก็จับไป
สีทอง
นี่กล่องเล็กนิดเดียว
สิบห้า
สิบห้าเอาอันไหนไม่รู้เดี๋ยว
ลุ้นหน่อยสิบห้าลุ้นหน่อยอยู่ไหนอยู่ตรงไหน
สิบห้า โอ้ยได้ถุงสีเหลืองได้ถุงสีเหลือง
อะไรวะ
อ่าต่อไป
อ้าวคุณนุ้ยนุ้ยอ่าจับต่อ
คุณนุ้ยคุณนุ้ยนะ อ่าลุ้นอันนี้ต้องลุ้น
ได้เบอร์อะไร
สี
สิบสี่่ สิบสี่อันไหน โอ้ได้ผ้าห่มหรือเปล่า
โอ้ต้องดูข้างในนะมันอาจจะไม่ใช่แก้ว
เออ เออดูก่อนว่าเป็นอะไรอ้าวคนต่อไปใคร อ้าวคุณสุนทรอาจับ
คุณสุนทร
อันนี้จับแล้วครับ
ว่าแล้วมันไม่ใช่แก้วอยู่แล้ว
สิบหก ถุงไหน โอ้โห เป็นขวดเลยเป็นขวดเป็นขวดไม่รู้อะไรไม่รู้ขวดเหล้าหรือขวดเบียร์ไม่รู้ น้ำยาล้างจานโอ้ย ยี่ห้อเป็ดหรือเปล่า
ไม่ใช่เช้าเช้าเขาชอบล้างจาน
อ๋อเฮ้ย อ้าวคุณณรงค์มาจับดิจับเลย ได้อะไรได้แฟบ
น้ำยาล้างจาน
เห็นล้างจานก็ดีแล้ว
เบอร์ห้า
สิบห้า
อะไรวะเนี่ย
ขวดอะไรก็ไม่รู้ถุงอะไรไม่รู้เนี่ย
ข้างในอาจจะมีมีเงินมีทอง
โอ้ไม่รู้ใครจะได้แบงค์ร้อยไม่รู้ อ้าวใครต่อใครต่อใคร
กล้องมาแล้ว
อ้าว น่ารู้ปะ เบอร์อะไร ได้เบอร์หก แสดงไม่มีใครได้ตังค์ว่ะกูว่าแล้วเนี่ยดูดูแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ได้เบอร์หก
มาเป็นตังค์มาเป็นผม
เฮ้ยอด
แล้วผมส่งเบอร์สี่
ไม่ได้ไม่ได้แน่นอน แล้วบอกตัวเองอาจจะได้
เธอจับดิ เธอจับดิ
บอสไปเลยอ่าบอสมาไปจับเลย อ่าจับเลยจับเลย อ้าวแม่ยกมือท่วมหัว
หวย
เออ อะไรไม่รู้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดู
เบอร์เก้าหรือเบอร์อะไรเบอร์สิบแปด โอ้ดูดเลยนี่ดูดดูดเลยเข้ามานี่
โอ้โหจะได้ของใหญ่เปล่าไม่รู้
เอออะไรอ่ะภูมิ
อะไร อะไรเบอร์อะไร เบอร์หนึ่ง เบอร์ สิบแปดเฮ้ย เฮ้ย แหม พูดยังไม่ขาดคำเลยได้เงินด้วย โอ้โห ได้เบอร์สิบแปดได้เงินด้วยโอเค เล่นของเราไปซะแล้ว
โอ้นี่ไม่โกงด้วยดูได้เลย
นี่ต่อไปเบิร์ดเบิร์ด
เบิร์ดเบิร์ด
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งถุงถุงดำถุงใหญ่ด้วย ถุงใหญ่ถุงดำ เบอร์หนึ่ง โอ้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง อ้าวแล้วใครมาอีก กุ้งกุ้งมา
พี่ฟิวอ่ะเออพี่ฟิวอ่ะพี่
อะไรทิ้งนะ
เรียกพี่ฟิวกับพี่ไม้เนี่ย
ของเลยทิ้ง เฮ้ยกระมังไม่เอานะ
แต่แต่หนูแจกแทนพี่ฟิว
เบอร์อะไรจ้า
กระมังไม่เอานะ
มึงไม่อยากเปิด
กระมังไม่เอา เวลาจาน โอ้โห ตายหาแล้วโอ้พูดจะไม่ทันไรเลยได้กระมังโอ้โห หายแม่งดวงดีว่ะเฮ้ยได้กระมังหนึ่งใบเอาไปซักเสื้อผ้า
ใครฉีกซองไปมั่งวะเนี่ย
กระมังเลย
แกเลยนะครับ ได้ครับผม
กระมัง
กูว่ามีเซอร์ไพรส์ไว้เยอะ
ไว้ล้างจาน
แกหน่อยนี่แกยัง
เดี๋ยวไม่วิ่งไว้ซักผ้า
แกะข้างบนดิ
เรือ
จะช่วยได้แฟบอันนี้ได้กระมังพอดีเลยกระมังพอดีเลย เฮ้ยแกะดู เออมันได้อะไรมีกระมังแล้ว มีแปรงด้วยเอาแปรง ว่าแล้วมีแปรงหนึ่งอันกระมังหนึ่งใบ พอดีเลยเอาไว้ซักเสื้อซักกางเกงพอดีเลยโอ้โห อยู่ช่วยจะช่วยได้เลยเนี่ย
มีอะไรอีกวะ
อ่าเดี๋ยวนี้ผมจับมั่งนะ เผลอๆจะได้รางวัลดีว่ะ อ่า
เฮ้ยชาตรีได้อะไรวะ
เบอร์สองว่ะเบอร์สองอันไหน โอ้โห เฮ้ย
เปิดเลย
น้ำน้ำยาก็ดีแล้วนะเอาเวลาห้องน้ำ
ล้างน้
ไอ้เหี้ยยิ่งกว่าเราอีก
ำน้ำยาละห้องน้ำโอ้ย
โอ้ยมีแปรงถูส้วมด้วยว่ะ
เป็ด เป็ดเป็ดเก้าเก้า มีแปรง
โอ้โห ชัดเลย โอ้โห เป็ดได้เป็ด ได้เป็ดเลยอ่ะโอ้โหมีแปรง ถูห้องน้ำให้สำเร็จเรียบร้อยโอ้โหแจ๋ว แจ๋วแจ๋วเลยอ่ะน้องโอ้
โอ้
โห
ยได้เป็ด
ไม่มีใครแย่งเลยอันนี้ ไม่ยอมให้ใครแย่งว่ะ
เอาใครครับ
อ้าวใครต่อไป
เฮ้ยเดี๋ยวตั้งหลายคนเนี่ยใครอะ ไอ้เพีย
ตอนเนี่ยได้ปุ๊บ
ไอ้ผู้จับแทนเบอร์อะไรวะ
ได้เบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด อ๋อเบอร์เจ็ด
ที่แปดผ้า
อ๋อที่แสนห้าอ้าวเหมาะ
แล้วใครเหลือใครอีก
เหมาะเลยที่แสนห้า
ไม่ไม่
อ่อนไม้
โอ้ยมาเออ
ไม้ไม้ได้อะไร
สาม
เบอร์สาม
เบอร์สามอ้าว
เบอร์สาม
สามที่ไหน
นี่
นี่เอา
เบอร์สาม
ไอ้บอลให้แบงค์ดิ
ไอ้บอลจับให้แบงค์หน่อย
จับให้แบงค์หน่อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมือดีไอ้เหี้ยเนี่ยคนตีน
มือดีมือดีอันนี้มือไม่ดีนะ อันนี้มือไม่ดีนะ ดีแรก
เด้งมามืออีกแล้วเนี่ย
ดีมือแรก
ครอบครัวนี้ได้แต่ของ
มือสองไม่ดีนะ
อะไรอะไรเหี้ยลุ้นกันเอาหนึ่งมาแล้วหนึ่งกับเก้าไอ้บ้า
ผ้าผ้า
หนึ่งกับเก้าหนึ่งหนึ่งกับเก้า
ไม้แผ่นเสื้อ
ว่าหนึ่งมาแล้ว
อาจจะเป็นเลขเก้าก็ได้
เจ็ด
หรือจะเป็นสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเจ็ดเอ
สิบเจ็ดไหม
อ
อ้าวแกะดูที่อะไรหนึ่งขวด น้ำยาล้างจาน
ไอ้ปุ๊กขำไม่ได้
น้ำยาล้างจาน
เอาเหลือใครเหลือใคร
เอาน้ำยาล้างจานไปเลย
สามเบอร์สามเบอร์ อ่าทุกคนทุกคนเอา
อ้าว ดูที่จะได้อะไร
เอา เอารถทุกคน
เราอยู่แรกไม่ได้แต่ยังมาเริ่มเลย
อะไรอะไรพวกไอ้ไอ้เนี่ย
เบอร์เก้า
เบอร์เก้า
นี
โอ้
แหววแหววให้จับให้หนูจับแทน
่ เอาเหลือเหลือสองคนสองคนใส่
เอ้าของไอ้หมูให้หนูจับแทนของไอ้แหววให้
มันก็เอาไปเลย
ไอ้หมูไอ้แหวว
เอาลองจับลองจับเลยอ่ะ
ลองจับเออว่าใครได้ใครได้ใครบอก
อ่าลองอ่า ลองลองดู
ใคร ของใคร เอาแหววเอา
อ่า
อ้าวแหววก็เออจะได้แจกถูก
จับเอา อืม เออเอา
จะได้แจกถูก เออจะได้แจกถูก
เฮ้ยเบอร์แปด
เบอร์แปดของแวว
เบอร์แปดของใคร
ของพี่แหวว
เอาไปของแวว
อ้าวเอาเอาแจกให้ถูกนะ
อ้าว เออเอาไว้อยู่ในนั้นแหละเอาไว้อยู่ในบ้านเดียวเลย
อันนั้นหอยหมู อันนั้นหอยหมู
สิบ เอา
อันนี้ของพี่หมู
อันนี้ของ
คุณหนูป่ะ
เอาไป
เออโน่นของน่าช่วยไม้หนีบเสื้อ
เออเอาจับมาให้หมด
โอ้โหแค่นี้ก็หรูแล้วเนี่ยไม่ต้องปวดหัวแค่นี้หรูแล้ว ยาล้างจานไป
เฮ้ยไอ้บอลไม่ไหนวะได้กี่ร้อยวะ
อันสุดท้ายได้อะ
ไอ้บอลเนี่ย มึงเอาตังค์ไหม
ไอ้แบงค์ได้นี่เฮลบอย
หอยรถอะไรหอยรถ
พ่อได้ผ้าอีกแล้วอ่ะปีที่แล้วพ่อก็ได้ผ้า
อ่ะตอนนี้เราไป